กายปริตังทะมังคะรา ลานุภาเวนะหันตวาสังฆโหอนวัตตานิกัมมานิเอตตันตุตาตาเนนะธัมมัสสวนังภาวะวิกัมมติลวะรับไปแล้วทั้งหลาย เมื่อพระคุณเจ้า
ท่านแขกผู้มีเกียรติคนใดสนใจนะคะขึ้นบนเวทีได้
แล้วก็มีช้างเชิญได้แล้วครับตกเย็นในยังลงล่างคืน ที่มีใจบุญใจกุศลร่วม รับถุงพระราชทานนะครับจากหน่วยเฉพาะกิจนราไปนี้นะครับหนึ่ง เก้า จะเป็น ชุมชนบ้านกายนา อาสาสมัครนุคิรินนราธิวาสโดยท่าน ได้รับความเกียรติจากภาครัฐที่ร่วมกันในวันนี้นะครับ ไปผมพี่ไปตามมาริ คนละกระป๋อง นะครับหรือทกสท่านนะครับร่วมสนุกกันบนเวทีนะครับ ท่านก็มาร่วมในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับก็ได้ ร่วม นะครับซึ่ง
ตังอาภิปูชยติ เดี๋ยวมีอะไรคุยกันได้นะ เนนะสห ปัญจ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ปะติ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอระมณี ระมณี ยามิ ปมาทัฏฐานา ภะคะวะโต ธิปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ในวันนี้ ก็เป็นมงคลสมัยอีกวาระหนึ่งของวัดไพโรจน์ในการเป็นเจ้าภาพกฐิน และมีคณะกรรมการประธานกิตติมศักดิ์ นายวรเชษฐ์พรหมโอภาส ก็มีความเชื่อมั่นว่าการสุดท้ายในการทอดกฐิน แต่ถ้ารวมสองอำเภอเข้าด้วยกันหรือสอง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สะปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กะทินะจีวระทุสัง
สังคัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิ อิมังสะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กะทินะจีวระทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
สงฆ์ จงรับ ผ้าสด เพื่อความสุข
ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาของวัดไพโรจน์ประชารามนี้ พร้อมด้วยเป็นผู้
สาวกสังโฆ
นับว่าเป็นผู้มีศรัทธาอย่างแรงกล้า สมด้วยในพุทธติว่าศรัทธา
คณะ อำเภอนะครับ แล้วก็ท่านนมัสการ ท่านเจ้าคณะตำบลนะครับที่เป็นเจ้าวาดของวัดไพโรจน์ประชารามนะครับและพระภิกษุทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกับคุณลดาวันนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับที่มาจากที่อื่นนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะทุกคนนะครับ ผมก็ บังเอิญจริงๆชื่อเดียวกับวัดนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าก็มาหลงมานะครับวันนี้ตำแหน่งปกติผมอยู่กรุงเทพนะครับผมเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็จัดกำลังพลมาช่วยเหลือ งานทางด้านความมั่นคงนะครับ เเมืองนี้นะครับนราธิวาสมันแปลว่าเมืองของคนดีนะครับผมไปมาหลายอำเภอแล้วก็ก็มีความสุขนะครับที่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ การที่ว่ามีเหตุร้ายๆต่างๆนะครับมันเป็นเหตุอื่นๆเยอะนะครับเหตุยาเสพติดที่พวกเราต้องช่วยกัน เหตุผู้มีอิทธิพลที่เราต้องช่วยกัน เหตุความมั่นคงมีเปอร์เซ็นต์ไม่มากเลยนะครับลดลงมากๆแล้วนะครับ อีกหน่อย นราธิวาสจะเป็นเมืองที่มีความสุขนะครับตอนนี้นายกท่านให้ความเร่งด่วนกับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับแล้วก็รัฐมนตรี หรือไม่ก็ศูนย์อำนวยการศูนย์สอบตนะครับก็มีงบประมาณลงมานะครับในพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอรือเสาะเนี่ยก็ก็จะมากมายเป็น ลูกหลานที่มาช่วยชาวบ้านในอำเภอรือเสาะให้มีความสงบนะครับมีอะไรก็ช่วยดูแลด้วยนะครับพวกเราก็จะช่วยทรัพย์ที่เราสร้างกันวันนี้นะครับก็คงส่งผลให้กับทุกๆท่านมีความสุขนะครับก็ขอบุญรักษาพุทธบริษัททุกคนนะครับขอบคุณครับ ก็หวังว่าคงจะมีความสุขนะครับไม่ว่าทำบุญทางศาสนาอิสลามก็ส่งบุญกุศลให้ในหลวงนี้นายอำเภอก็ก็มาด้วยนะครับ เออเชิญเลยครับ ทีนี้แล้วบ้านอยู่ ท่านแล้วขอทำ